機嫌いただきます。おいしいものでポンポン。寝転んで幸せ。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ innnocence นะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม PID เหมือนเคยเหมือนเดิมนะ เราก็อยู่ใน part เรานั่งยองๆอย่างเงี้ย เราอยู่ใน part ที่สามแล้วนะจ๊ะ อ่าโอเคเช็คเช็คนิดนึง โอ้ย เราก็ โอ้ย เดี๋ยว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 แม่งเอียง เออ โอ้โห อ่ะ อ่า ต้องค่อยค่อยรอย อ้าว กำ กดไปกด C นะ นี่ นี่ ค่อยๆไป เอา เอา เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปติดตรงนั้น อืม เออ ใช่ เฮ้ย อะไรวะ อ้าว กดกลับ ปุ่มเมื่อกี้มันปุ่มค้าง ปุ่มค้างกลับมาด่านเดิม อืม โอ้ย ลงพร้อมดาวเลย ไม่ใช่ดาวตกนะจ๊ะ ไม่ใช่ อ่า เออ อ่า เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย กะไม่ถูกอ่ะ โอ้ กะไม่ถูก โอ้ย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 ดาว เอาดาว เอาดาว เอาดาวนี้ เอาดาว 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 โอ้ย <laughs> นึกว่า อ่า อายาได้แล้ว ไป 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 เย่ เฮ้ย ดูได้ อันนี้มันแบบ โอ้ย ตรงนี้ใช้ไม่ได้ฮะ อยู่นอกบ้านอะ อยู่นอกอะ ดูข้างนอกสิ มันแบบ ตกลงนี่มันมันอยู่บนโลกของเราใช่ไหมเนี่ย แต่ว่ายังไง เออ ครั้งที่แล้วเราบอก เสื้อนะ เสื้อ เรามันไม่ให้ลอยบนอากาศได้นะ จริงๆแล้วมัน ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร คือแบบ เกราะป้องกันเสื้อมันหมดอ่ะ มันก็เลยนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เกราะป้องกันเสื้อมันหมด มันก็เลย ครั้งแรก ครั้งแรกมันแบบ มันไม่ตายทันทีใช่ไหมว่า มันมีเสื้อคอยป้องกันอยู่ เออ แต่ตอนนี้คือแบบ มัน เออ แต่ครั้งนี้มันแบบไอ้นี่ไม่ได้ เอ้ย มัน มันตายใช่ไหม อ้าว มา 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 เอ้ย นึกว่ามันจะไม่ขึ้น ขึ้นไม่ทัน เอาดาว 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 เอาดาวแป๊บ เอาดาวแป๊บ เอาดาว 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 สี่ เอา เอาตกหมดเลย ความโลภนี่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ น้องๆ บางอย่างเราก็ไม่ต้องโลภมากอะไรบ้างก็ได้นะ เออ แบงค์น้องกดกระโดดอย่างเดียวดีน้อง อะ อะไรอ่ะ เอา อะไร อ่า จึ๊บ กึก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  มา ตั้ง อ่ะ เราได้ดาวครบแล้ว คราวนี้เราจะตั้งใจขึ้นละ เราจะตั้งใจขึ้นแล้วนะ วันนี้เราเล่นใน part part สี่แล้วปะ เออ part สี่แล้ว โอ๊ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ตกยาวบูโย อยากจะบอกว่า เอ้า วันนี้ ง่วงมากเลย เอาหันหันดิหันหัน เออ เออ เริ่มเบลอๆนะ โอ้โห เกือบตกอ่ะ สู้เขา สู้เขา เราจะต้องผ่านด่าน เอ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย ยังไงเนี่ยงง โอ้โห โอ้โห ขึ้นก่อน ขึ้น ขึ้น เดี๋ยว เราต้อง ไปตรงนี้ แล้วเราก็ต้อง กระโดดปล่อยเท้าแม่ง เอ้า พวกแม่งไม่ลอยด้วยนะ เอาไงดี เอาไงดี นี่ โอ้ยยาย กดสิ กดสิ โอ้ โอ้ กระโดดแป๊บ เดี๋ยวนะ ก้ม เออ มา จริงๆมันไม่ได้ยาก ก็ทำให้มันยาก ทำให้ดูตกใจปะ เออ ไป อ่า อันนี้คืออะไร เอ้ย อย่า อย่า เออ ดีนะ เอะใจเนี่ย ฉันไม่ไป เออ ไป นี่ โอ้ย อุ้ย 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 เดี๋ยวหล่น ตื่นเต้น อ้าว มุดทำไม เออ เอ้ย อย่า อ้าว อ้าว ตกยาง ตาย รีบอะ ทำไมอะ รีบอะ ทำไมอ่ะ เอ้าอี ไม่ได้ดูข้างบนอ่ะ งั้นไปทางนี้ก็ได้ ฉันไม่ง้อหรอกนะฉันไม่ง้อเธอหรอก อ่า อ้าว อ้าวทำไมวันนี้รอบนี้ไม่หล่นวะ โอ้ยหล่นแล้ว โอ้ยตกตกตกยาวตกไปยาวไป ทุกครั้งเลยมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยครั้งแรกออกมาดูดีครั้งที่สองมันไปแล้วมันจะแบบไปเสียตอนท้ายอะแล้วก็แบบ มันก็เสียหมดเลยอะมันคืออะไร เล่นเกมง่ายๆยังเล่นไม่ผ่านเออ เออนะโอ้ยโอ้ย อืม อืม อืมแล้วมาอย่างเร็ว อืม เครียด ไม่ใช่อะไรหรอกคือแบบตอนนี้ง่วงนอนไงแล้วแบบอยากแพ้อะ มันทำให้หงุดหงิดง่ายอ่ะง่วงนอนอ่ะเออ แล้วจะมาแค้นอ่ะก็ไม่รู้อีกเนี่ยเอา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 กดรัวๆ ถ้าเราเหวี่ยงเหวี่ยงแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดเอ้ยอายะ ได้แล้วเว้ย ได้ละ ปุ๊บ เอาเอาเดี๋ยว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  ขึ้นไงเดี๋ยวเนี่ย งง เดี๋ยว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  ขึ้นขึ้นเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมอ่า เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็กระโดดปุ๊บ อ้าวกดสิ หนูจะกดซีทำไมล่ะลูก ไม่ต้องกดซีนะคะเข้าใจปะเออกระโดดแล้วก็อ่า อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม เออเอาสิ อ่า เอ้ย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 ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวได้ได้ อ้าวนั่นไง อย่างเติร์ดเลย อืม โอ้ย เสียมุมเสียจังหวะเอาใหม่เลย หามุมดีแล้ววิ่งขึ้นแล้วมันจะถลายเพื่อ อือหือ ยาก อืม อ่ะ เอาไงอ่ะ เนี่ย เหนื่อยแล้วอ่ะขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> เริ่มแบบ โอ้ย ชุบชุบชุบเอ้ยอะโอ้ไปได้แบบฟุกฟุกโอ้ย ฟ้าผ่าทำไม ฟ้าผ่าทำไมตกใจนึกว่าบ้านจะพังนึกว่าจะหล่นไปอีก รู้ไหมว่ามันจะขึ้นมาเนี่ยอ่าข้างบนข้างบนไอ้ยะ อือหือ ดีนะเห็นดีนะเห็น ไปไป มันจะผ่านอยู่โอ้โห เห็นข้างล่างใช่ไหมสีฟ้าน่ะ เออ โอ้ยเหี้ยโอ้โห ลอยได้ด้วยฉันเห็นว่ามันลอย โอ้ยอย่าอย่าตามสิ นะ โอ้ โอ้มันมันมาเป็นจังหวะ เดี๋ยวนะ เอ้า อุ้ย ยังโอ้ยโดนหลังแอนเลยอะ เอออย่ามา โอ้โห มันตามได้ยังเนี่ยเฮ้ย อืม หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด เดี๋ยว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 ไอเรานึกว่าพ้นตรงนี้ ไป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  เฮ้ยไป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  ไปไปหยุดลอยสิหยุดลอยไม่กดสีละทีอย่างเงี้ยไม่กดสี เฮ้ยใจเย็นๆไอ้น้อง มันตามเราไม่ทันหรอกโอ้โหไม่ทันแต่สวนทางกันนิดหน่อย อ้าวโอ้ยโอ้ยหลังแอนหลังดอกเจ็บไหมเนี่ยรู้ป่ะอีชนได้ป่ะ เออวิ่งวิ่งวิ่ง ซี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 ไม่สนใจแล้ว วิ่งยาววิ่งไป วิ่งไป นั่นไงพอดีเลยมันไม่ต้องมาหาเราไปหาเองนะจ๊ะ เอ้ย ทำไมมันเป็นอะไร มันไม่ไม่วิ่งตาม เอ้า เฮ้ย มันจะผ่านยังไงวะเนี่ย โอเค ด่านนี้ผ่านยังไง เอาลุงลอยขึ้นไปได้ปะ ถ้าหนูเอาลุงลอยไป ลุงก็จะไม่เห็นหนูปะ อ๋อ อือหือ แต่มันก็ต้องหนีตัวนี้ดิ เอาลุงดันไปดันปัก ตายลุงตายลุงตายแบบ โง่ๆ โอเคไหม เอามามามา ลองดู ไปด้วยความเร็ว ไอ้สัส อือหือ มา มา ไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ เออ ขึ้น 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 โอ้โห โดนเองจ้า มา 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 เราต้องความไวเป็นเลิศแล้วตอนนี้ เอาเยี่ยมีดาวข้างๆ นั่นไง นั่นไง คือทำลายตัวนี้ไงวะ โหย ถ้ามีระเบิดน่าจะโดนได้นะ โอเคปะ เออ แต่เราไม่มีแล้วไง เออ จริงๆอ่ะ ตัวนี้มันจะมาเป็นจังหวะ เอา อืม อุ้ย ไปด้วยความเร็ว เฮ้ย มันนิ่งแล้ว มันนิ่งแล้ว สีแดงครับ คุณลุงตายไปซะ เย้ โอ้โห มีเสื้อเกราะ สิ่งที่มันน่าได้ อ่า เออ มีของน่าได้ เราอยากได้ระเบิด เอา กด กดมั่วหมดแล้วเนี่ย เอา เอา กระโดดซะ ปึ๊บ อะไรอะ ได้ด้วย เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เอ้า เออ เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อีหนูใจเย็นๆ อืม นี่ ผ่านแล้ว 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 อ่า โอเค ฮ่า นี่นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอนนี้เรามีเสื้อ เราได้เสื้อเกราะมาแล้วนะ นี่ แลกกับดาว โห คุ้มไหมเนี่ย หนึ่งร้อยดวง ได้ระเบิดหนึ่งอัน ถ้าทางจะได้ใช้แหละ อืม ตัวนั้นคุยได้ปะ อืม อ่า สวัสดีครับ ผมขอทำทางหน่อยครับ เอ่อ อ๋อ เอาข้างนอกฝนตกแล้วนะ ฝนตก ดูดวงดาว อืม อืม ไม่รู้ไม่คุยอะ เมื่อไหร่จะจบด่านนี้ ขี้เกียจแล้วนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห มีตาม โอ้โห โอ้ โอ้โห มีตาม โอ้โห กระโดด โอ้โห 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 โอเค มัน มัน checkpoint ตรงนี้ว่ะ โอเค เรา เราอยู่ เราหยุดแค่ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ โอเค เราหยุดแค่ตรงนี้ก่อนดู ดูดิ เด็กยังไม่ไหวแล้วอะ คือแบบ ทำไมทำร้ายหนูอย่างนี้ มีจรวดแบบติดตามตัวด้วยอะ ทำไมทำร้ายหนูอย่างนี้ ดูนั่งงงๆ นี่จะนั่งน่าสงสารมากเลย คืออยากกลับบ้านจริงเลยจริงงี้มั้ง แล้วก็ไม่ไหวแล้วนะ คือตอนนี้ง่วงนอนมากแล้วอยาก ไม่ไหวกับด่านนี้แล้วด่านใหญ่มันแบบ มีจรวดติดตามตัวก็ไม่ไหวนะ จะฆ่าแบบ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้านะคะ part นี้ก็บ๊ายบายจ้า